สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู Pearl Harbor ครับ มาดูส่วนผสมกันครับ มี Bar Angel Vodka Midori ครับ melon liqueur น้ำสับปะรดครับ Sweet and Sour Mix เสิร์ฟในแก้ว long drink ครับ เรามาดูวิธีการทำกันครับ ก่อนอื่นนำ mixing glass ครับหงาย shake ขึ้นมา จากนั้นรินส่วนผสมแรกครับเป็น Bar Angel Vodka 45 ml ครับ จากนั้นตามด้วย Midori Melon Liqueur สิบห้า ml ครับ น้ำผลไม้เป็นน้ำสับปะรดครับ เก้าสิบ ml จากนั้นตามด้วย Sweet and Sour Mix ครับ สามสิบ ml ใช้ช้อนบาร์ชิมส่วนผสมครับ หยดแตะที่หลังมือ เติมน้ำแข็งเข้าไปครับ เตรียมตัวเขย่า เอาให้เต็มเลยนะครับ เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากัน เรียบร้อยครับ เปิดออกมา เอาช้อนบาร์ชิมส่วนผสมอีกครั้งหนึ่ง ก่อนเสิร์ฟเรียบร้อยครับ แก้ว long drink เอามาใส่น้ำแข็งครับ เอาให้เต็มเลยนะครับ cocktail strainer ครอบด้านบนครับ รินส่วนผสม ลงสู่แก้ว long drink ครับ เต็มแก้วพอดีนะครับ เรียบร้อยครับ Pearl Harbor ลงสู่แก้ว เรามาดูวิธีการตกแต่งกันครับ ใช้เป็นส้มอบแห้งครับ dehydrate ใช้คู่กับโรสแมรี่ครับ โรสแมรี่ปักลงไปบนส้มเลยครับตรงกลาง จากนั้นใช้เป็นดอกไม้ทานได้ครับ ตกแต่งเพิ่มเติมไปอีก วางลงไปด้านบนครับ สวยงาม เสิร์ฟคู่กับหลอดสองอันครับ ปักลงไป เรียบร้อยครับ Pearl Harbor ลองชิมดูครับ อร่อยมากๆครับ Pearl Harbor ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ